สวัสดีครับอ่าวันนี้มีเพื่อนช่างส่ง SATLINK WS หกเก้าสามสาม มาให้อัปเกรดอ่าเป็นเวอร์ชัน PATTANA นะครับ คราวนี้ก็จะง่ายเลยนะครับอ่าเราลงไว้ให้เอ่อกี่ดาวเทียมเนี่ย สี่สิบ ดาวเทียมนะฮะ ลงไว้ให้ สี่สิบ ดาวเทียมละ ก็มีทั้งไทยคมจานใหญ่จานเล็ก ระบบ Extreme ลงไว้หมดเลยนะครับ เวลาใช้ก็ง่ายๆ เลื่อนลงมาที่แถบสีตัวนี้กดโอเคเข้าไป อ่า แล้วก็เลือกดาวเทียม สมมุติจานใหญ่ก็เป็นดาวแรกดาวที่หนึ่งเลย ไทยคมหกนะครับ อ่า เจอสัญญาณปุ๊บก็จะมีเสียงขึ้นมาเลย จะเปลี่ยนความถี่ก็ อ่า เลื่อนลงมานะเลื่อนลงมาที่ความถี่นะฮะ แล้วก็กดลูกศรขวานะครับ จะวัดความถี่ไหนก็กดเข้าไป อ่า เจอสัญญาณก็เขาก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ อ่า ก็ดาวเทียมก็ดูตรงนี้นะฮะ ค่า เอส เอ็น ให้เกิน สิบ ขึ้นไปแล้วกันนะฮะ ดูเลขนี้ แล้วก็ดูคุณภาพ คุณภาพความแรงก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ง่าย จะเปลี่ยนดาวเทียมก็เลือกลูกศรไอ้แถบสีขึ้นไปด้านบน กดลูกศรขวานะ ก็จะมีชื่อมาให้เลือก อ่า เป็นไทยคม เค ยู หกทับแปด อ่า อ่า เปลี่ยนความถี่ก็ลงมาบรรทัดที่เลขความถี่นะครับ กดลูกศรขวา ก็จะมีความถี่ให้เลือกนะครับ เราลงความถี่ symbol rate อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อนช่างมีหน้าที่เอาไปใช้อย่างเดียว ใช้งานง่ายนะครับ ระบบ Extreme ก็ได้ อ่า ทั้ง C band Extreme เค ยู Extreme ได้หมดนะครับ อ่า สนใจจะอัปเกรด สี่สิบ ดาวเทียมจะพัฒนาแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ